เริ่มกันเลยนะคะกับข่าวดราม่าร้อนแรงของนักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ค่ะที่ล่าสุดก็ทนไม่ไหวนะคะต้องออกมาทวีตสวนกลับชาวเน็ตค่ะที่เป็นแฟนคลับสาววายบางคนนะคะที่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะ หลังจากนักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ได้แจ้งเกิดจากซีรีส์วายที่แสดงคู่กับหนุ่มกลัฟคณาวุฒิจนกลายเป็นคู่จิ้นค่ะที่มีแฟนคลับสาววายติดตามมากมายและปัจจุบันทั้งสองหนุ่มก็ได้แยกย้ายกันไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองที่ถนัดแล้วแต่ก็ไม่วายดูเหมือนว่าการจิ้นกันเกินงามของแฟนๆจะทำให้มิวเขาอึดอัดใจนะคะเพราะว่ามีแฟนคลับบางคนไม่พอใจค่ะที่เห็นหนุ่มมิวออกมาพูดเรื่องความรักงานนี้มิวก็ทนไม่ไหวค่ะต้องออกมาทวิตข้อความฝากถึงแฟนคลับที่ไม่เข้าใจว่าตนเนี่ยไม่ได้คุยกับกลัฟมาได้สองปีแล้วแต่ก็ยังเป็นพี่น้องกันมาโดยตลอดซึ่งก็ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักพร้อมกับเตือนแฟนคลับที่ไม่น่ารักค่ะว่าขอให้แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวด้วยส่วนวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะมิวก็ได้ออกมาเผยว่าปีนี้หัวใจไม่เหงาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าได้ส่งของขวัญสุดพิเศษไปให้หวานใจคนที่อยู่อเมริกาแล้วแต่ก็ยังไม่พร้อมเปิดตัวตอนนี้ก็ขออุบอิบไว้ก่อนและส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรกลับคืนมาแต่ก็มีแอบลุ้นบ้างพร้อมกับบอกว่าความรักระยะไกลมีปัญหาเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกันซึ่งก็ต้องอาศัยความเชื่อใจกันมากกว่าไปฟังเสียงมิวกันค่ะ
ของไปเซอร์ไพรส์เฉยๆ
อ๋อของไปเซอร์ไพรส์
เพราะว่าแฟนอยู่ต่างประเทศไง
ก็อยากรู้ไงว่าใครส่งให้ใคร
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
โอ้ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอก
ใคร
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวบอกเองครับผม
อย่าพูดแล้วนะว่าถึงเวลา
ใช่ใช่ถึงเวลาเดี๋ยวบอกแน่นอน
ไม่ถึงห้าปีใช่ไหมลูก
ไม่ถึงไม่ถึงครับ คือหมอดูบอกว่าสามปีแต่งงานคงรู้ตอนนั้นแหละ
ที่อยู่คนละที่มันมีปัญหาอะไรอย่างงี้ไหมพี่มิวแบบว่าความรักระยะไกลอะไรอย่างเงี้ย
ความรักระยะไกล
ความรักเลยก็มีครับผมเรื่องเวลาไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็
งองแงไหมเราเนี่ย
ก็เคยคุยกันว่าแบบเอ้ยเออแบบเวลาไม่ตรงกันคุยกันยากจังเลยนะ แต่ เออแต่
อันนี้เราหรือเขาเราหรือเขาที่พูด
ทั้งสองคนทั้งสองคนทั้งสองคน
เสียงเสียงนี้เลย
ไม่แต่ก็บอกว่ามันก็ดีเหมือนกันแบบก็เหมือนวันหนึ่งได้คุยกันสองรอบสวัสดีตอนเช้ากันสองรอบเลย
อ่า